ทริคเด็ด เย็บซิปกระโปรง กางเกงยีนยังไงให้เป๊ะ อยากเย็บซิปให้เป๊ะเหมือนแบรนด์ลองทำตามขั้นตอนนี้เลย เริ่มจากการติดซิปที่ด้านหน้าชิ้นผ้าหลักสำหรับกระโปรงหรือกางเกงยีนแบบแถวเดียว พับและกดเส้นกึ่งกลางเว้นไว้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับซิป วางซิปโดยให้ฟันซิปคว่ำลงก่อนเย็บฝั่งแรกทิ้งระยะห่างขอบผ้าฝั่งตรงข้ามไว้ประมาณ ศูนย์จุดสอง นิ้ว เย็บเส้นตรงเพื่อยึดซิปให้แน่นแล้วพับกลับมาด้านหน้า เมื่อถึงปลายซิปให้พลิกปลายซิปกลับขึ้นแล้วกดทับเส้นซิปด้านล่างเพื่อความแน่น ตัดผ้าส่วนเกินและเปิดหัวซิปขึ้นเพื่อเตรียมเย็บแถวที่สองด้านล่าง ใส่ชิ้นผ้าด้านบนเพื่อปิดแถวซิปเดิมพร้อมพับอีกฝั่งไว้ ศูนย์จุดหก นิ้ว กดเส้น ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วซ้ำอีกครั้งเพื่อเปรียบเทียบระดับหัวซิปให้แม่น ทำขอบผ้าให้คมสวยด้วยการตัดคลื่นเล็กๆตรงปลายเสมือนการขยายพันธุ์ซิปให้เรียบหรู แค่นี้ก็ได้ซิปเรียบเนียบสวยเฉียบเหมือนงานดีไซเนอร์